ยางระเบิดจากลมยางอ่อน ยางระเบิดจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นระหว่างการเดินทาง จะหมดปัญหานี้ไปด้วยเครื่องวัดลมยางแบบไร้สาย คุณจะได้สัมผัสกับนวัตกรรมรถหรู ที่ทำให้คุณไม่ต้องรอเข้าคิว เพื่อตรวจเช็คลมยางบ่อยๆ ให้เสียเวลา ส่งสัญญาณแบบไร้สาย ผ่านจุกลมทั้งสี่ล้อ รวดเร็วและแม่นยำ พร้อมแจ้งเตือนทันที เมื่อเกิดความผิดปกติกับยางรถของคุณ แม้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จนทำให้ยางของคุณอ่อนหรือแข็งเกินไป ทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยแผงโซลาร์เซลล์กักเก็บพลังงานไว้ใช้ในตอนกลางคืน ดูแลชีวิตคุณและคนที่คุณรักให้ปลอดภัยตลอดการเดินทาง ด้วยวิธีการติดตั้งที่แสนง่าย เพียงเปลี่ยนแทนที่จุกลมเดิม
เห็นไหมคะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้วค่ะ ขนาดหนูยังทำได้เลย
ปลอดภัยคุ้มค่าต่อการลงทุน หลีกเลี่ยงความเสี่ยง และลดอุบัติเหตุจากลมยางด้วย เครื่องเช็คลมยางแบบไร้สาย TPMS หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ สามหกห้า Shopping Day มีบริการเก็บเงินปลายทาง จัดส่งทั่วประเทศ